โอ้ย
ติดคอเหรอ
<laughs> ส้นตีนติดคอ กิจกรรมเริ่มสี่ทุ่ม สี่ทุ่มเอ่อสิบห้า รวมตัวกันสี่ทุ่มเอ่อพอดี ขึ้นแท็กซี่ไป เดี๋ยวเรารอไอเตอร์อีกคนนึงเราจะได้มอไซค์สามคัน
คิดอัตราความเสี่ยงที่จะเสียเลยนะ
ไอ้ เราต้องเราต้องสู้สิวะ
เออสู้แล้วกลัว
เฮ้ยเอาปืนพกไปดีไหม
กูเอาไปอยู่แล้วไอ้เหี้ย มึงเหน็บขากูเหรอ
เราต้องรอไอเต้ยมา
ไอ้ลูกสองไปเอาไว้
โอ้โหมึงแต่งเต็มเลยนี่หว่า อ๋อขาดหมวกกันน็อกว่ะ
หมวกมันมีอยู่แต่มันคนละสีกูเลยไม่อยากใส่
เดี๋ยวเรารอเต้ยมาแล้วกดแท็กซี่ไปพร้อมกัน
เออเอาเป็นตา
เออ โอ้กูไม่เคยแข่งกูไม่เคยลงกิจกรรมเลยนั่นตั้งแต่เล่นเกมมาเนี่ย
เออเอาไว้เจอผู้คนไว้
แล้วมันจะวาร์ปเราไปอยู่ที่ไหนวะ โอ้ตอนนี้เราต้องนั่งรออย่างใจเย็น รอไอ้เต้ยมา โอ้โห โอ้เต้ย โต้ กูนึกว่าเราจัดเต็มแล้วไอ้พวกนี้จัดเต็มกว่าเราอีก <laughs> มึงมาดูดิไอ้เหี้ยมันแต่งเฮ้ยมีรองเท้าให้ด้วยว่ะเฮ้ยกูเปลี่ยนใส่เลยรองเท้าอ่ะเออ เออแอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์ด้วยมีมีเหล้าด้วย อ่ะ นี่ เราจะแข่งรถเราต้องเมาแล้วขับ
จะเข้าทันไหมเนี่ย
เข้าทันเข้าทัน มารวมพลเฉย เฮ้ยมี โอ้ยมีกางเกงด้วยว่ะ โอ้เก็บใส่กระเป๋าแม่งเลย
โอ้ไอ้สัตว์แม่ง
กางเกงเก็บใส่กระเป๋า เฮ้ยมีหมวกกันน็อกให้ว่ะโต้
ไอ้ไหนหมวกกันน็อกอยู่วะ
แจ๋วมีหมวกกันน็อกให้ด้วย
มาแข่งมอไซค์ใส่เกราะมาทำไมเนี่ย
<laughs> แข่งมอไซค์ใส่เกราะมาทำไมเนี่ยว่างั้น
กูไม่หวังดีเนี่ย มีปืนไหมเนี่ย
ใส่มาครบชุดเลยเรา
หมวกเดียวว่าหมวกไม่มีเลย
นี่นี่ตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้
แล้วแข่งมอไซค์ทำไมต้องใส่ของไปเยอะขนาดนั้นด้วย
เน่เน่ กูกูพร้อมแล้วชุดกูพร้อมแล้วโต้มันมีชุด ฮะ
เป็นหมวกเลย
หมวกตู้นี้ตู้นี้ นี่ตู้นี้ ผมผมถามอะไรทุกคนหน่อยนะ พอเริ่มสตาร์ทแข่งปั๊บผมขี่รถกลับบ้านเลยได้ไหม
ได้ยินดี
ได้ดิ แอดมินแจกมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเลย
หน่อยนะ
ลองลองลองสักครึ่งทาง ก็ก็คือไม่ไม่ได้อยู่
เดี๋ยวพี่ต้องทำไง
ก็ก็ ก็คือระหว่างทางตั้งแต่ตรงนี้จนถึงกลับบ้านก็คือไม่โดนยิงแน่นอน
ใช่ใช่
มันยังไม่จบการแข่ง
จนกว่ากิจกรรมจะจบอ่ะเออพอเริ่มสตาร์ทไฟเขียวปั๊บกูขี่รถกลับบ้านเลยได้ไหม
เออเอออันนี้เข้าท่า
แข่งสักหน่อยแล้วกันเนาะ
อย่านะอย่าให้กูเห็นนะว่าใครขี่รถตามกูมา
เยี่ยมกูขับได้สี่สิบ
ทำไงอะพี่นกไปหายังไงดีทำยังไง
สี่สิบก็สู้จะครับ
เต้เต้กดแท็กซี่มาเต้กดแท็กซี่ใน Discord มา เดี๋ยวเดี๋ยวโต้เข้ามาแข่งรถมึงเอาปืนมาทำเหี้ยอะไร
ก่อนนู้นถือปืนเลยนะ
ถือปืนเลยนะว่างั้น
ไม่ไหวแล้วนะ
เข้ามาแข่งรถมึงมึงใส่ลูก
ครับอาหาร
ใส่ปืนใส่ลูกด้วย
มีคนตกอาหารตรงกระเป๋าแล้วครับ
อืม กระตุกก็กระตุกเลยเล่นกับเขาได้ไหมเนี่ย
ไอ้เต้เพื่อรถมอเตอร์ไซค์ โต้งไม่เปลี่ยนชุด แข่งรถหน่อยวะ
นี่ละชุดกูอ่ะ
โอ้โห กูจะเก็บของทุกอย่างที่แอดมินแจกกลับบ้านได้หมดเลย <laughs> ใส่กระเป๋าแม่ง
เขาแจกอะไรบ้าง
ของแพงของแพง
มัน มันแจกชุดเฉยๆเออชุดรองเท้าหมวกกันน็อกเนี่ยหมวกกันน็อกก็มีเก็บกลับบ้านแม่งเลยสองอันสามอัน
เนี่ยเอาของมาเยอะอะดิเหี้ย
แตงโมทุกตัวทำหมดน็อกเดียวเลย
เก็บเก็บเลยกูเก็บเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แตงโมมาจากไหนเนี่ย
นั่งผิงไฟก่อนตอนนี้หนาวแล้ว
เออผมแต่งตัวเงี้ยมาขี่รถอ่ะ
ไหน
ได้โซดา
แม่งเอาใหญ่ด้วยไอ้สัตว์
มึงมาผิดงานป่ะเต้ เอ้ยมันหลุด ไอ้เต้หลุด
เล่นกันไปเลยสองคนน่ะ
โอ้งั้นเราก็ได้แค่สองคันเด้
เอาไปแค่สองพันนั่นแหละ
อุ้ย โต้บักแตงโมโคตรเยอะเลยเก็บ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  โคตรเกลียน
ไหนบักแตงโม
นี่นี่บักแตงโมบักแตงโม
ไหนวะ
เก็บไม่หมดเก็บไม่หมด
โอ้เยอะ
เออ
กินทางกินทางไว้
ตอนนี้ของกูเต็มตัวแล้วโต้กูใส่อะไรอีกไม่ได้แล้ว
ใส่ไม่ได้แล้วเนาะ
เขาเปิดประตูแล้วป่ะ
ไปแล้ว
ไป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 
ลงทับกันมั่วซั่ว
อ๋อนี่ไงมอไซค์มอไซค์หัวแกะโต้
ใครไม่ได้เดี๋ยวมาข้างนอกใครไม่ได้มาข้างนอก
ใครไม่ได้มาเอาข้างนอกงั้นโต้ขึ้นรถขึ้นรถ
ว่าไงวะ
ขึ้นรถมอไซค์สักคันหนึ่งอ่ะข้างหลังอ่ะ
หมดแล้ว
ยังไม่หมด
ไม่มีไม่มี
อ๋ออ๋อนี่ไง
อันนี้คือออกไปคือเริ่มเลยเหรอ
ไม่ไม่ครับเดี๋ยวอย่ายังยังเดี๋ยวไปข้างนอกข้างนอก
อ๋ออ๋อได้ครับ
ต้องขับไปไหนเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
แอดมินแอดมิน
มันเป็นทางมันเป็นทางลงเขาอยู่แล้ว
แอดมินแอดมิน
ครับผม
เข้าเส้นชัยแล้วต้องมารวมกันไหม
ไม่ถ้าถึงเส้นชัยหนึ่งสองสามอยู่ก่อนที่เหลือกลับบ้านเลย
อ๋อโอเคครับโอเค <laughs> เราไม่ต้องไปถึงเส้นชัยโต้เราขี่กลับบ้านไปเลย
ไปรอตรงนะครับ
อ่าอ่าอ๋อนู่นไงนู่นไง
ตรงนี้จุดไฟ
โอ้นี่ไงนี่ไงโต้
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเฮ้ยเราขี่กลับบ้านทางไหนวะเนี่ยเราดูทิศทางกันโอ้นี่ขี่ขึ้นบนเขา
มอไซค์ไหนครับมอไซค์
โอ้ยโอ้โดน
เลยเส้นน่ะเลยเส้น
เอาละนี่เป็นการแข่งมอเตอร์ไซค์ <laughs> เลยเลยเลยนั่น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 โอ้ยโต้นได้รถยัง
ไหนแล้วเว้ย
มาเร็วเร็วเร็วมาจอดมาจอดรอแข่งกับเขาโอ้บ้านกูฝนตกหนักมากตอนเนี้ยเตรียมตัวเตรียมตัว <laughs> ชน <laughs> แล้วมึงแปลกกว่าเพื่อนเลยนะโต้
ชนกันอย่าชนกัน
อะไรวะเนี่ย
อย่าเบียดกันดิครับ
แอดมินสนามมันแคบอะ <laughs> โต้นี่คือแผนเรานะพอเราพ้นพ้นตาแอดมินปั๊บเราเลี้ยวกลับบ้านเลยนะมึงเข้าใจไหมอุ้ยมึงเก่งอะไรเรามันจะปล่อยให้ยิงกันนี่
ตามถนนใช่ไหมแอดตามถนนใช่ไหมแอด
เส้นชัยน่าจะสุดถนนโค้งนะผมว่า
ใช่ใช่สุดถนนโค้งอ่ะที่เป็นทางแยกข้างบนนะครับ
อ๋อนี่ไงเราแข่งกันอยู่เขาอากินะ
ใช่ใช่
ผิดอะ
เยอะ
นั่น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 เอา
เอ้ยบิดยังไงวะนุกบิดเงี้ยเงี้ยยังไงทำไงวะ
เฮ้ยมันเสียงของมันเองแอดมินใส่ลูกแล้วโต้
ทำไมทำไมแอดใส่กระสุนเยอะจังอ่ะยิงคนปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยยิงนัดยิงนัดเดียวเองแอด
พร้อมก็ได้
เอาไง ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเบียดเบียดแม่งทุกคันเบียดโอ้ยเฮียโตกูโดนเบียด <laughs> เอาตกรถไปหนึ่งตกรถไปหนึ่งตกรถไปหนึ่ง
โอ้ยกูเจ็บเจ็บ
โอ้ดู แล้วดูกูขี่ว่าขี่ว่าตัวเลขเลยเฮียโต ชน
เอาไอ้ลูกพี่คนเขา
เฮ้ยเฮ้ยมันโกงได้เหรอมันมันโดดลงได้เหรอ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กูต้องไปด้วย
เอาได้หรือ
ไม่รู้อ่ะ เอ้ย เอ้ยมันโดดลงเขาได้ว่ะโต้
อะไรอะไรวะยัดเลยกู
โอ้โหติดติดรถติดเลยสัส ไปแล้วกูโอ้เอ้าล่วงล่วงมอไซค์มอไซค์วิ่งหนี โอ้ โอ้โหขาเป๋ ทันเขาไหมเนี่ยกู โอ้โหโทษโทษฐานแห่งการโกง ขึ้นแล้วไปไป เอาไงเอาไงเริ่มแผนเลยไหมโต้
ตามหลักว่ะ
มีคนตามดักด้วยเหรอ ตอนนี้น่าจะจบกิจกรรมแล้วโต้
มาเอาดี
เออตอนนี้เขาถึงเส้นชัยกันหมดแล้ว เราต้องรีบรีบออกแล้วกูออกมาแล้วกูออกมาถนนบนแล้ว มึงเห็นถนนเหลืองทางซ้ายไหมเออเอา เอาเป็นว่าเอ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 า เอาเป็นว่าตอนนี้กูกำลังขี่รถกลับบ้านโต้ เอาเอาง่ายๆเลยตอนนี้กูกำลังขี่รถกลับบ้าน <laughs> กูไม่ได้กลับมาแข่งกับเขาหรอกเฮียกู skill กูก็ไม่มี
เหี้ยแล้วกูบัก เย็ดแม่
โอ้ทำไงผลักออกดิผลักออกดิ
กูบักอยู่กูไม่น่านับลูกเขาเลย
โอ้โห มึงแม่งไม่เฟี้ยวเลยว่ะโอ้โห การแข่งเป็นไงไม่สำคัญ มอไซค์สำคัญสุด <laughs>
ลง
เฮ้ยกูเจอคนกูเจอคน
รอไป
อย่ายิงกันอย่ายิงกันอย่ายิงกันกูจะกลับบ้านอย่าสนอย่าอย่าอย่าสนใจกันไปแล้วโชคดีขอบคุณ <laughs> อย่าใช้ใช้คำว่าขอร้องเลยเมื่อกี้ <laughs> อย่ามายุ่งกับกู ตอนนี้รัดได้รัดอย่างเดียว แม่งมัน รถ ด้วยด้วยรถมอไซค์อ่ะโตมันบิดด้วยมือขวาใช่ไหม
อืม
แล้วทีเนี้ยพอควักปืนออกมา ปืนก็ถือมือขวาทำให้ขี่ไปยิงไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
มันน่าจะเปลี่ยนมือมือได้ว่ะ
เดี๋ยวปวดขี้เลยตอนนี้กู จะรอดอยู่แล้วเชียว
เอ่อปวดขี้ในเกมเหรอ
มันปวดเออ
<laughs> เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าปวดขี้ชีวิตจริงนะ มึงบอกปวดขี้ชีวิตจริงเนี่ยมึงฮาเลย โอเค ภารกิจของเรา จะได้รู้ล่วงสักที การเอามอไซค์กลับบ้าน
ไม่แย่กูผ่าน marker วะเนี่ยไอสัตว์
เออมันต้องผ่านอยู่แล้วมึงขี่อ้อมอ้อมเอา โอเคภารกิจลุล่วงแล้วเว้ย ถึงบ้านโดยปลอดภัย เหยียบกับระเบิดมึงซะล่ะ ตูม อ๋อ ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะคนละเกม โอเคและนี่ก็คือทั้งหมดของ part นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ไว้พบกันใหม่ part หน้า See you.